มาดูต่ออีกคลิปครับ รถอ้อยจมครับ ทีมงานกำลังขุดน้ำร่อง นี่ครับ Isuzu FXZ 360 ครับ จมครับ เป็นนาดินทรายครับ หน้าดินแข็งครับ แต่ว่าข้างล่างยังอ่อนอยู่ ทีมงานเสี่ยเอ็มครับ เอายังไง เสี่ยอ้นครับกำลังปูทางให้ครับ เสี่ยอ้น100 ล้านครับ เท่าแก่รถเกี่ยวครับ ไม่พูดนะครับทำอย่างเดียว เอายังไง อ่ะถอยห่างมาจะขึ้นไหมครับ อันนี้อะไรเอ่ย FM 3 240ครับ เอาลองดู โอ้หน้ายกอย่างนี้เลยครับ เดก้าม่วงครับไอ้หนุ่มเดก้า อ๋อฝั่งทางนี้ย้อนแสงครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งทางนี้ยังสดใสหน่อยครับ เอายังไงพร้อมแล้ว ส่งสัญญาณ เอา ไม่พร้อมกันครับไม่พร้อมกัน เอาโอ้ ไม่ขยับครับไม่ขยับ เอา โอ้ รถ อ้อยจะเต็มลำแล้วครับ อ้อยจะเต็มลำเต็มกระบะแล้วครับคันที่จมนะครับก็เลยหนักนิดนึง นะครับ เอา ฮีโน่ FM 3M ครับ ไหวไหม อ้าว ไปได้ แต่อาการหนักก็นี่แหละครับ เดก้า360นะครับหน้ายกอย่างนี้เลย โอ้ รถหนักครับรถหนัก ไม่ขึ้นครับเพื่อนๆ เอายังไงต่อ โอ้โหดินทรายครับ ปีแรกครับเพื่อนๆเป็นปีแรก ปลูกอ้อยปีแรกครับก็อย่างเงี้ยครับดินยังไม่แน่นนะครับก็ อาการหนักเอาเรื่องอยู่ ดูสภาพครับ ครึ่งล้อครับ ครึ่งล้อได้ครับ สวัสดีตา อ่ะหลังจากทีมงาน เอา ใบอ้อยนะครับยัดแล้วนะครับก็จะดึงถอยหลังครับทีนี้ นะครับเดินหน้าไม่ได้ครับก็ต้องถอยหลังครับ อ่ะ ไอ้หนุ่มฮอลแลนด์ครับ จะดึงถอยหลังนะครับเพื่อที่จะให้รถเนี่ยขยับมานิดนึงนะครับก่อนที่เราจะ เอาเศษไม้นะครับยัด ข้างหน้า ลองดูครับ เอาเกี่ยวใส่กับ ขาระเบิดดินดานเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อใส่หูลากเลยครับใส่หูลาก ใส่หูลาก อ๋อยังไง อ๋อต่อโซ่ครับต่อโซ่ ต่อโซ่ครับ เรียบร้อย อ๋อ รอดูครับเป็นยังไง ให้สัญญาณครับให้สัญญาณ โอ้ โอ้แรงใช้ได้ครับ ตัวนี้น่าจะ New Holland 7740 ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 95 แรงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ยังไม่ได้สอบถามข้อมูลของเจ้าของรถเลย เสียมัม ก็ ดึงถอยหลังมาได้นะครับทีนี้ก็ ทีมงานก็จะเอาเศษไม้นะ ไปใส่ข้างหน้านะครับ โอ้ยัดกันเลยครับ นี่ โอ้โห ดูหลุมครับ ต้องยัดอย่างเดียว ยัดอย่างเดียวครับ ฝั่งอันนี้ครับโอ้โหครึ่งล้อเลยครับ ตรงไม้ยัดครับ ยัดไม้ครับ โอ้ฝุ่นครับนี้มันอยู่เหนือลมครับ เสียมาม รถไอ้นี่ กี่แรงนะ
คันไหนครับ
รถ
ไหนนะ
กี่แรง110ไหม110แรงครับ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เท่าแก่เลย อ่ะ ตอนนี้ยัดไม้ไปก่อนครับ ภารกิจเก็บกู้ รถ อ้อยจม หนักเอาเรื่องนะครับถ้าเต็มกระบะนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ25ตันครับน้ำหนักรวมทั้งหมด รอดูครับว่าจะขึ้นไหมนะครับ รอดู ก็ จะเอารถไถครับมาดึง New Holland G740 ครับสอบถามเสียมัม110แรงครับ บอกว่า110แรง โอ้ ถ้าดึงลากต้องลากยาวเลยครับให้พ้นตรงนี้ไปก่อน ผมเกี่ยวที่ หูส่งเลย ยังไงฝากสวัสดีนะครับกับ FC ครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับแล้วก็สวัสดีกับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผู้ที่เห็นคลิปนี้นะครับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าชอบ รถเกษตรเครื่องมือจักรกลนะครับก็กดติดตามไว้นะครับ นี่ครับ มาแล้ว แก่มาแล้วครับแก่ อ่ะเป็นไง ขึ้นไหม ลองดูครับ เอา พร้อมแล้วให้สัญญาณ โอ้ โอ้ เอายังไง เอาไปให้สุด ไปให้สุด โอ้ ขึ้นเรียบร้อยครับ ขึ้นเรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยครับ ยังไงแล้วขอบคุณผู้ที่เข้ามา รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ